ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับชุดฟรีๆนะครับน้องๆท่าทางฟรีๆนะครับเราก็จะมารีวิวกิจกรรมล่วงหน้าที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะว่ากิจกรรมล่วงหน้านะครับจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับเนาะสายฟรีจะได้อะไรบ้างแล้วก็สายเติมนะครับเนาะจะได้เติมเอาอะไรบ้างนั่นเองนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะก็มีครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับน้องๆเราก็ชุดที่พี่จะมาสอนเราวันนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะทุกคนต้องอยากได้แน่นอนนะครับน้องเราก็ที่สำคัญนะครับเนาะพี่จะมาสอนรับสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับเนาะที่ทุกคนจะได้ทุกตัวเลยนะครับน้องๆก็คือเลือกได้ทุกตัวเลยนะครับเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับน้องๆพี่บอกเลยใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับน้องๆก็คือไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะเราก็คลิปนี้นะครับน้องๆพี่ไม่ให้ดูฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็คือดูคลิปพี่ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับน้องๆมีคนดูถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับน้องๆก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอล็อกอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆก็รับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี คนใหม่หรือว่า เอฟ ซี คนเก่านะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาแล้วนะครับน้องๆกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเหมือนกันนะครับน้องๆแต่อย่าลืมนะครับเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าวันไหนที่พี่สุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะน้องๆอาจจะเป็นคนโชคดีก็ได้นะครับน้องๆเพราะว่าหลายคลิปแล้วที่พี่สุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะบางคนก็พลาดไปเลยนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้นะครับน้องๆก็คือจะขออะไรก็ได้นะครับน้องๆแต่อย่าลืมนะครับเนาะทิ้ง ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองด้วยละกันนะครับน้องๆมามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือกิจกรรมสายฟรีที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดนะครับน้องๆก็เป็นชุดฟรีๆเลยนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะมีบัตร อี โว ด้วยนะครับน้องๆจับเด็กเข้ามาในกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆชุดตัวนี้นะครับทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของชุดแบบว่าสีดำแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือลงไปเล่นนะครับน้องๆให้ครบ หกพัน damage นะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับน้องๆในส่วนของชุดตัวนี้แบบฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนฟรีๆด้วยนะครับเนาะมีบัตร อี โว นะครับน้องๆมีบัตรเพชรนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกระเป๋านะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์ด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะชุดตัวนี้ก็เท่มากๆเลยนะครับน้องๆที่สำคัญนะครับเนาะเราได้ฟรีๆด้วยนะครับน้องๆเราก็ในส่วนต่อมานะครับน้อง Free Fire Max นะครับหรือว่า Free Fire ธรรมดานะครับเนาะจะมีการอัปเดตแผนที่ครั้งใหม่นะครับน้องๆหรือว่าครั้งใหญ่เลยนะครับเนาะก็คือทุกคนเห็นหอนาฬิกาไปแล้วนะครับน้องๆมาดูทางด้านของโรงงานกันบ้างนะครับน้องๆก็คือโรงงานนะครับเนาะก็จะอัปเดตแบบใหม่แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เหมือนโรงงานร้างจริง ๆ เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือยังคงสภาพเก่าโรงงานเดิมนะครับน้องๆแต่ที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือภาพจะสมจริงมากขึ้นนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือสิ่งก่อสร้างนะครับน้องๆก็จะมีหักบ้างนะครับเนาะมีเข้าสนิมบ้างนะครับน้องๆเราก็จะมีรากไม้หรือว่า ต้นไม้ขึ้นตามโรงงานบ้างนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับน้องแล้วก็ยังมีอีกที่อื่นนะครับเนาะที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับน้องที่เราเห็นตอนนี้นะครับเนาะก็คือหนึ่งหอนาฬิกาสองโรงงานแล้วนะครับน้องแล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับน้องมีเฮแน่นอนนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องก็เป็นทางด้านของการแจกสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับเนาะหนึ่ง ไอ ดี นะครับน้องสามารถเลือกได้หนึ่งตัวนะครับเนาะก็คือมันจะให้เราสะสมโทเค็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็จะมีทางด้านของดวงดาวนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของพี่ขอเรียกว่าคุกกี้ละกันนะครับน้องก็คือมันจะให้เราสะสมคุกกี้นะครับเนาะแล้วก็ดวงดาวนะครับน้องเราก็ขั้นที่สามนะครับน้องเราสามารถแลก skin สัตว์เลี้ยงได้เลย หรือว่าแลกสัตว์เลี้ยงได้เลยนั่นเองนะครับน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะทุกวันนะครับน้องเราต้องทำภารกิจนะครับเนาะที่เขาวางมานะครับน้องก็คือ login เข้ามานะครับน้องก็รับไปเลยหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับน้องเราก็เล่นหนึ่งเกมนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องห้าสิบโทเค็นนะครับเนาะเราก็เล่นสามเกมก็รับไปเลยในส่วนของหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับน้องเราก็ Booyah หนึ่งครั้งนะครับก็รับไปเลยในส่วนของหนึ่งร้อยโทเค็นนั่นเองนะครับน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็รับได้แบบนี้เลยนะครับน้องเราก็เมื่อเรารับมาแล้วนะครับน้องโทเค็นเราจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเนาะเราก็เราสามารถเล่นกิจกรรมแบบนี้ได้นะครับน้องก็คือเรามากดตรงนี้นะครับเนาะเพื่อแลกกับดาวเนี่ยนะครับน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเราสามารถแลกได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหมาซีบะนะครับน้องมังกรน้อยนะครับเนาะสามารถแลกได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้องก็คือได้หนึ่งตัวก็คุ้มแล้วนะครับเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับน้องก็แบบว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนาะลงไปเล่นในเกมสะสมโทเค็นแล้วก็มาแลกได้เลยนะครับน้องแล้วก็ในนี้นะครับเนาะก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะครับน้องๆก็คือยังมีอีกเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin skin ปืนนะครับน้องบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็สามารถแลกได้เลยนะครับเนาะเราก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆสำหรับสายเติมก็มีเหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของท่าทางนะครับน้องๆที่เป็นแบบว่ากิจกรรมแบบใหม่เลยนะครับน้องๆก็คือในตู้นะครับเนาะจะมีท่าทางทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็เริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆแต่ละท่าทางนะครับเนาะก็แบบว่าท่าทางสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบทเลยนะครับน้องๆก็คือถ้าสุ่มได้เก้าเพชรนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเราสามารถเลือกออกได้สองอันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีท่าทางตัวไหนแล้วนะครับน้องๆก็สามารถเลือกออกได้เลยนะครับเนาะเราก็สุ่มได้เลยนะครับน้องๆครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับน้องๆวันที่มันอัปเดตเข้ามาแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับเนาะเราก็ถ้าวันไหนที่มันอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆท่าทางนะครับเนาะอาจจะไม่ตรงกับนี้นะครับน้องๆก็คืออาจจะแรงกว่านี้ก็ได้นะครับเนาะสำหรับวันที่มันอัปเดตเข้ามาได้เลยครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเริ่มต้นนะครับอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าถามหาชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นชุดท้องสีฟ้าตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะพี่ขอเรียกแบบนี้ละกันนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดท้องสีฟ้าตัวนี้นะครับน้องๆเราก็ในนี้นะครับน้องๆก็คือมีลุ้นเพชรนะครับเนาะ เจ็ดพั พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องปืนด้วยนะครับเนาะมีตัวละครพีก้าด้วยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของปืนฟาร์มาสนะครับเนาะ ยู เอ็ม พี นะครับน้องๆแล้วก็จะมีซุดตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆหมุนครั้งหนึ่งนะครับเนาะฟรีนะครับน้องๆแล้วก็สิบครั้งนะครับน้องๆก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือครั้งแรกเท่านั้นนะครับเนาะที่เราจะได้แบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็ครั้งต่อไปนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเพชรเหมือนเดิมนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับน้องๆก็คือทุกคนนะครับสามารถเล่นได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็สุดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะสามารถรับได้แล้วนะครับน้องๆในส่วนของตา Free Fire Max นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็หมดจากกิจกรรม Free Fire Max นะครับน้องๆก็ไปต่อที่กิจกรรม Booyah นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับกิจกรรม Booyah นะครับน้องๆก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเนาะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรนะครับน้องๆก็ขอมาได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโค้ดตัวละครนะครับน้อง skin ปืนหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะไปทำโค้ดมาให้นะครับน้องๆแล้วก็มาแจกเลยนะครับเนาะก็ขอกันมาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี คนใหม่หรือว่า เอฟ ซี คนเก่านะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเท่านี้นะครับน้องๆก็เป็นการสนับสนุนพี่เต็มที่แล้วนะครับน้องๆเราก็อย่าลืมนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทิ้ง ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซไว้ได้นะครับน้องๆเพราะว่าบางทีพี่สุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะน้องๆอาจจะเป็นคนโชคดีนะครับน้องๆเราก็บางทีก็แบบว่าพี่จะแจกเพจให้เลยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าคอมเมนต์โดนใจพี่นะครับเนาะพี่ชอบคอมเมนต์นี้พี่ก็จะแจกเพจให้เลยนะครับน้องๆก็ให้รางวัลพิเศษเลยนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วยนะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย